จะได้พบกับหัวข้อโอกาส ไอ โอ ที ในนวัตกรรมโลกเสมือน Metaverse นะคะ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านวิทยากร คุณพงศ์วุฒิ ไพรไพศาลกิจ บริษัท Multiverse Expert นะคะ
วันนี้ Metaverse เนี่ยมาอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้าง จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมีสามอุตสาหกรรมหลักเลยที่ Metaverse เนี่ยอยู่นะครับ อันดับแรกคือ Entertainment เลย มีการจัดงานคอนเสิร์ต มีการจัดงานคอนเสิร์ตนะครับ ในโลก Metaverse ในเกมที่ชื่อว่า Fortnite นะครับ แล้วจัดสำเร็จไปแล้วด้วย อันนี้แหละครับคือประโยชน์ของ Metaverse นะครับ มีการจัด Exhibition มีการจัดสัมมนา มีการจัดอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในโลกเสมือน อันที่สองนะครับ วงการที่เยอะที่สุดใน Metaverse นะตอนนี้ก็คือ Advertising เพราะว่าวันนี้ Metaverse ทั่วโลกเนี่ยเริ่มต้นจากการซื้อขายที่ดินนะครับ เพื่อสร้าง brand awareness ก่อนอ่ะอันนี้มันก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเรื่องโฆษณา และอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการขายของก็คือ retail ใน forecast เนี่ยณตอนนี้สามอุตสาหกรรมนี้จะมาแน่ๆสำหรับในตัว Metaverse แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ employee engagement นะครับ ก็คือทำยังไงให้ user เองนะครับเขามีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งจากโควิดที่ผ่านมาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของเกม Metaverse มาก เพราะว่าทำให้คนเนี่ย work from home เยอะขึ้น การปฏิสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไป จริงๆแล้ว Metaverse เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีแค่ตัวหนึ่ง เป็น tool เครื่องเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้โลกเนี่ยมันหมุนไวขึ้นเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าบอกว่า Metaverse เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัว ไอ โอ ที ยังไง อันนี้เป็น element ของตัว Metaverse นะครับ มีเรื่องของ Currency มาเกี่ยวข้อง มีเกม มี เอ็น เอฟ ที มาเกี่ยวข้อง มีตัวโซเชียลมีเดีย มีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งทุก component ที่อยู่ในนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็น component ที่มี ไอ โอ ที ไปประกอบเกือบทั้งหมดเลย ณวันนี้เองมีระบบของเมืองไทยเองนะครับ เป็นคนไทยเองทำระบบตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Virtual IoT ยังไงรู้ไหมครับ เขาออกแพลตฟอร์ม Virtual ขึ้นมาแล้วทำคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Move to Earn เขาไปจับมือกับรองเท้ายี่ห้อ Under Armour นะครับ แล้วก็เอาเซ็นเซอร์ไปติดที่รองเท้า ออกวิ่งเมื่อไหร่นับเป็นโทเค็นเลย นะครับ ออกวิ่งเมื่อไหร่นับเป็นโทเค็น วิ่งยิ่งเยอะยิ่งมากนะครับ ก็สามารถ turn กลับมาเป็นโทเค็นแล้วก็เอาไปขายในตลาดได้ หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศมี Sleep to Earn ครับ Earn คือทำอะไรใส่นาฬิกานะครับ ยี่ห้อที่กำหนด นอนเก็บข้อมูลเอาข้อมูลไปขาย นะครับแลกกับโทเค็นอันนี้ก็มี Sleep to Earn แถมล่าสุดอีกครับ มีมากกว่านั้นอีก Sex to Earn อันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เรื่องจริงนะครับ มี Sex to Earn ด้วยนะนะครับทำกิจกรรมแล้วก็แลกเป็นโทเค็น นะครับ ถามว่าไอ้และไอ้พวกนี้จะเก็บข้อมูลยังไง ก็ IoT หมดแหละครับ จุดสำคัญของ Metaverse ณวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเอ่อเทคโนโลยี แต่มีอยู่แค่ สอง เรื่องหลักๆนะครับที่เป็นจุดสำคัญ หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ governance ซึ่งผมจะไม่ไปแตะนะครับสองก็คือเรื่องอุปกรณ์นะครับ วันนี้เราอะ expect ว่า Metaverse จะต้องเป็น วี อาร์ เอ อาร์ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ ต่างประเทศไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ ต่างประเทศเนี่ยมองว่า Metaverse คือเทคโนโลยีอะไรก็ได้ ที่ให้คุณสามารถจำลองเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วมี participate นั่นแปลว่าอาจจะเป็นเกมก็ได้ อาจจะเป็นแค่ virtual world ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น วี อาร์ เอ อาร์ ก็ได้ แต่ วี อาร์ เอ อาร์ จะมาก็ต่อเมื่อฮาร์ดแวร์วันนี้พร้อม โจทย์ในการทำ Metaverse จริง ๆ มีอยู่แค่ สี่ step อันดับแรกมีคอนเซปต์ อันดับที่ สอง ครับ สร้าง creator ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นครับ ก็จัดการเดินหน้าเลยเลยนะครับ สร้าง community แล้วก็ วี อาร์ เนี่ยจะเป็นอันดับสุดท้าย อันนี้เป็นหน้าตานะครับของ Metaverse ที่เราเห็นอยู่เบอร์หนึ่งของโลก Sandbox นะครับอ่ะก็จะเป็นการซื้อที่ดินนะครับ พอซื้อที่ดินเสร็จปุ๊บ ก็สามารถลงไปสร้างโลกของตัวเองในที่ดินของตัวเองได้นะครับ โดยมีระบบการสร้างตัว voxel ขึ้นมาให้ แต่ว่าก็ยังไม่มี นะครับ เพราะสามารถสร้างได้แค่ตึกอาคาร แล้วก็สามารถลงไปวิ่งได้แค่นั้นเอง อีกอันนึงเป็นเบอร์สองของโลกนะครับ ชื่อ The Decentraland นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ซื้อที่ดินเป็นแปลงๆแบบนี้แหละ สามารถลงไปเดินได้นะครับ เป็นรูป สาม ดี แล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถทำได้ ครับชื่อว่า The Gator Town นะครับเป็น Metaverse แบบ แปด บิตนะครับก็สามารถสร้างออฟฟิศลงไปคุย conference อะไรต่างๆร่วมกันได้นะครับ เป็นของอินเตอร์หมดนะครับ อันนี้ของไทยนะครับชื่อว่า Velaverse นะครับ Velaverse ก็เป็นเอ่อ Metaverse อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอ่อจริงๆอันนี้ผมเป็นคนทำเนาะนะครับแต่ว่าตัวแอนิเมชันตัวอะไรต่างๆพวกนี้ก็อันนี้ก็ว่ากันไปซึ่งอันเนี้ยเราเคยทำอีเวนต์เปิดงาน โคราชนะครับเป็นงานฉลองชัยย่าโมนะครับก็เป็น live event มีผู้ว่าท่านวิเชียรจันทโนไทยนะครับผู้ว่าโคราชมาเปิดงานในตัว Metaverse นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแกลเลอรี่ Metaverse นะครับชื่อว่า ซี ซี เชียงใหม่ Crypto City อันนี้ผมก็เป็นคนทำ นะครับก็ทำเป็นแกลเลอรี่ เอ็น เอฟ ที นะครับให้กับศิลปินที่อยู่ในเชียงใหม่ ก็สามารถเข้าไปเดินชมแล้วก็มีการจัดงานเซ็น เอ็ม โอ ยู ใน Metaverse นี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งผมอะไปทำเอ่อ Metaverse ให้ทางกลตนะครับกลตมี Metaverse เป็นของตัวเองนะครับเป็น use case หนึ่งที่ทางกลตเนี่ยใช้ Metaverse นะครับในการสื่อสารกับกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกของทางกลตโดยใช้วิธีการทำ video conference ผ่านตัวที่เป็นอวตาร อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ Metaverse ทำได้รวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ของท่านๆทั้งหลาย ตอนที่มา integrate กับในในตัวระบบของตัว Metaverse จริงๆแล้วมันก็เชื่อมกันโดยผ่าน เอ พี ไอ โดยปกติทั่วไปเพราะนั้นถ้าดูดีๆนะครับดูดีๆโอกาสเยอะมากสำหรับในโลกนี้ครับ